ข้าพเจ้า นาย P. Nattapon พิกุลแก้ว เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนโหลดพิทยาสรรค์เพื่อขอรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2554 ด้านที่ 1 คุณลักษณะพื้นฐาน ด้านการศึกษาเล่าเรียน ข้าพเจ้า เป็นผู้มีความรู้และทักษะพื้นฐานตามระดับการศึกษา ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ในเวลาว่างจากการเรียน จะศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ รู้จักใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้เป็นประโยชน์ในการเรียน เช่น ห้องสมุดโรงเรียน ห้องปฏิบัติการทางภาษา และห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่มีลักษณะเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด กล้าแสดงออก กล้าถาม มีภาวะความเป็นผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักตัดสินใจและทำงานอย่างเป็นระบบ ข้าพเจ้าเป็นผู้นำกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม นำเพื่อนๆปฏิบัติกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนขึ้นเรียน เป็นประธานชมรมวีสตาร์กลุ่มนักเรียนแกนนำฟื้นฟูศีลธรรม เป็นผู้นำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ด้านสุขภาพอนามัย ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย เพราะชอบออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีสุขภาพจิตที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่รักของเพื่อนๆ ครูอาจารย์ เป็นผู้มีสุขนิสัยดี ปฏิบัติตนเป็นผู้ห่างไกลยาเสพติด ร่วมรณรงค์หรือแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ด้านความประพฤติ คุณธรรม จริยธรรมที่สำคัญ ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเอง คือ ข้าพเจ้ามาโรงเรียนแต่เช้าอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าทำความสะอาดห้องเรียนและเขตรับผิดชอบ ตามที่ตนได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความกตัญญูต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นลูกกตัญญูประจำปีการศึกษา 2553 เนื่องในวันแม่แห่งชาติ มีความเสียสละซึ่งถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนไทย ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่มีความประหยัด อดออม และใช้สิ่งของอย่างรู้ค่า โดยจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายในชีตประจำวัน ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดโดยการห่อข้าวกลางวันมารับประทานอาหารที่โรงเรียน เพื่อลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิด กล้าแสดงออกในสิ่งที่ดี มีลักษณะความเป็นผู้นำสูง โดยเฉพาะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มหรืองานในระดับชั้นเรียน ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ เพื่อเทิดไท้พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันพ่อแห่งชาติ และกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันแม่แห่งชาติของทุกปี ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องเหมาะสมตามหลักภาษาไทย นอกจากนี้ในรายวิชาภาษาไทย อนุรักษ์การเขียนเลขไทย ทำให้เกิดจิตสำนึกในการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย วัฒนธรรมไทย ประเพณีไทย การไหว้ทำความเคารพ ทักทายครูผู้ใหญ่ และมีความสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน และสิ่งแวดล้อมอย่างเห็นคุณค่า ร่วมปลูกต้นไม้เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ กิจกรรมผลงานดีเด่นของข้าพเจ้า 1. กิจกรรมส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. กิจกรรมโครงการรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน Thailand Go Green 3. กิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมนาย Nattapon วิกุลแก้ว ประธานทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์กระผมวันนี้ได้มาดูความคืบหน้าของวัดบ้านหนองผือ ซึ่งเป็นวัดของหมู่บ้านกระผม ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรในการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่
เทียนที่ได้มาทอดกฐินที่วัดบ้านหนองผือ ที่ผ่านมาปี2563แม่นบ่
ครับผม
บ้านนี้ก็หลวงพ่ออยู่ทั้งวัดตลอดถึงกรรมการหมู่บ้าน ก็ได้จัดสรรเงินแต่โมโตทุกบาททุกสตางค์ ให้เป็นก้อนอิฐ เป็น <coughs> ปูนเป็นเหล็ก ทุกอย่างที่เข้ามาในวัดนี้ ให้เป็น ศาลาการเปรียญนับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปแล้วก็มี
ว่าจะมาถามเรื่องการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับ ว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
ความกรุณาต่อพระสงฆ์ที่เจ้าที่นี่แหล้วเนาะสร้างเพื่ออนาคตข้างหน้าของหมู่บ้าน
ว่าจะเสร็จภายในอีกกี่ปีครับ
ประมาณอยู่แล้ว3 หรือ 4นี่แหละ ประมาณ เพราะว่าทุนมันบ่ค่อยมีนะ ทุนนี้ก็เหลือไว้แต่ที่สร้างอยู่เยอะนี่มัน แต่สร้างมัน190,000ที่สร้างอยู่เยอะสุดนี่ ประมาณเงิน540,000ที่สร้างอยู่ วันนี้ สร้างเอาไปแล้ว190,000เหลืออยู่300,000ที่ซื้ออุปกรณ์ สร้างต่อไปอีก มันก็สร้างเป็นหลังเลยบัดนี้ มัน
จะเห็นได้ว่านะครับการสร้างศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับ ก็ งบประมาณไปแล้วนะครับประมาณ500,000 กว่าบาทนะครับ อีกประมาณ 3-4 ปีนะครับ กว่าศาลาการประเรียนหลังนี้จะเสร็จ ขอบคุณครับ